นี่คือกางเกงที่กางเกงซัมมิตมือสองซัมมิทควีนมือสองเนี่ยเห็นไหมคือคุณแม่สูงไม่ถึงร้อยสี่สิบประมาณนี้ แต่ว่าขาโค้ง ขางอขาคด ดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มต้นจาก bodysuit ไม่ได้ จะต้องเริ่มต้นด้วยถุงน่องก่อนให้ดัดขาเรา แล้วต้องมีถุงเท้าตัวถูกมาใส่รับหน้าตัวเนี้ย ซื้อที่ตลาดก็ได้คู่ละแปดบาทสิบบาทเนี่ยใส่ทับ เพื่อที่เราจะได้เดินในบ้านได้ แต่ทำไมถึงใส่แล้วจะต้องมีกางเกงสีม่วง กางเกงสีอื่นจะไม่ล็อกหัวเข่า
ค่ะ
ใดๆซัมมิทควีนมีกางเกงอยู่รุ่นเดียวคือรุ่นสีม่วง long girdle ที่เก็บแล้วล็อกหัวเข่า เพราะว่า long girdle สีอื่นเขาจะยาวเท่านี้ค่ะ
ค่ะ
long girdle ที่พี่ใส่ power back
ค่ะ
เขาก็ยาวเท่านี้ เพราะฉะนั้นถ้า long girdle สีม่วงเนี่ยมันจะมีเทปนวดตรงนี้ เห็นไหม
ค่ะ
ตัวนี้เทปนวดตัวนี้หนูขาย สามพันห้าร้อย มือสองสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ หันหลังนะคะแม่ เนี่ยมันจะล็อกถึงใต้ขาหนีบ เนี่ยมันจะล็อกถึงใต้ใต้ขาหนีบ แล้วมันจะมีเทปนวดเนี่ยล็อกใต้ก้นเราอีกตรงนี้ เพราะว่าสลักเพชรอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เวลานั่งมันจะนั่ง เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยไปเจอทีมขายหรือไปเจอพี่คนอื่นที่เขาแนะนำเนี่ย เขาจะให้ใส่แต่ bodysuit เพราะอะไรรู้ไหม bodysuit มันตัวละสองหมื่นกว่าเขากินไปเต็มๆแล้วหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นสี่เนี่ย
ใช่ถ้า bodysuit อืม
เขาเขาบอกให้แล้ว
เขาจะไม่ให้ซื้อตัวอื่นเลย เขาจะโขกให้ซื้อ bodysuit ทั้งๆที่เขาเกาผิดที่คัน มันคันตรงนี้
เก้าสิบ เก้าสิบด้วยเบอร์น่ะ
หัวเข่าปัญหามันอยู่ที่หัวเข่าเพราะขาโค้ง เนี่ยไหนเปิดขาอีกทีสิแม่เนี่ย ขาเขาโค้ง คนขาโค้งเนี่ยจะไปใส่ bodysuit ตัวละสองหมื่นสี่มันไม่ใช่แล้วเพื่อมาแก้ขาโค้ง มันต้องเริ่มจาก ถุงน่อง และถ้าคนทำไมเขาไม่ซื้อถุงเท้า เพราะว่าคนคิดว่าการใส่ถุงเท้าแล้วมันช่วยจริงๆไม่ใช่ ถุงเท้ามันแก้ปลายเหตุ ถุงเท้ามันแค่แค่ปวดเท้า ปวดขา ปวดใต้เข่าแค่นั้นปวดน่องเป็นปลายประสาทอักเสบ
ค่ะ
แต่ถุงเท้ามันไม่ได้ช่วยทั้งเรียวขา การซื้อถุงเท้าก็เป็นการซื้อสำหรับคนขี้เหนียว บางคนมาสามซื้อถุงเท้า แล้วอาการหนักมากหนูบอกเก็บเงินไปกินข้าวเถอะค่ะ อย่าซื้อเลย
แต่แต่พี่เขายังไม่ได้ซื้อจากซัมมิตใช่ไหมมาซื้อกับคุณกี้
ยังค่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็พาไปอีก